เคยรู้สึกเหมือนโดนเพื่อนปั่นให้ทำอะไรแปลกๆไหม หรือบางทีก็เผลอทำอะไรที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ อาจเป็นเพราะเพื่อนคุณมีของดี วันนี้เราจะมาเปิดโปง 8 กลเม็ดทางจิตวิทยา ที่อาจารย์ นักจิตวิทยา หรือแม้แต่เพื่อนซี้ของคุณก็อาจใช้โดยไม่รู้ตัว เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคุณอาจกำลังโดนตก อยู่ก็ได้เคยสังเกตไหม เวลาอาจารย์เรียกชื่อเรากลางห้องเรียน เราจะสะดุ้งโหยง นั่นแหละการเรียกชื่อคนที่เราคุยด้วย ช่วยดึงความสนใจกลับมาได้ชะงัด อยากให้ใครสนใจเป็นพิเศษ ลองเรียกชื่อเขาบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นหรือตอนจบประโยค รับรองลองนึกภาพ คุณกำลังคุยกับเพื่อนอย่างออกรส แล้วคุณก็ยื่นของบางอย่างให้เขาแบบเนียนๆ เชื่อไหม ส่วนใหญ่เขาจะรับไปโดยอัตโนมัติ ลองเอาไปใช้ดู คุยเรื่องดราม่าชีวิตอยู่ดีๆ ก็ยื่นเปลือกกล้วยให้เพื่อน แต่ระวังโดนด่า นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ลองเคี้ยวหมากฝรั่งรสชาติเดิมๆ ตอนอ่านหนังสือสอบ แล้ววันสอบก็เคี้ยวรสชาติเดิมอีก มันจะช่วยกระตุ้นความทรงจำ เหมือนที่อีวาน พาฟลอฟ ทดลองกับน้องหมา แค่เห็นอาหาร น้ำลายก็ไหลแล้ว อยากเป็นคนแบบไหน ลองแกล้งเป็นคนแบบนั้นไปเลย สมมุติว่าคุณเป็นคนขี้ช็อป อยากเลิก ก็ลองบอกตัวเองว่า ฉันไม่ใช่สายช็อป แรก ๆ อาจจะยาก แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมคุณได้ อยากได้ชินชิล่า แต่รู้ว่าพ่อแม่ไม่ให้ ลองขอหมาไปก่อน พอโดนปฏิเสธ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นขอชินชิล่า คราวนี้พ่อแม่อาจใจอ่อน นี่คือเทคนิค ยื่นหมู ยื่นแมว ทางจิตวิทยา เพื่อนมาเคาะประตูห้องตอนตี 2 บอกว่าไม่มีที่ไป ทั้งๆที่คุณตั้งใจว่าจะไม่ให้ใครมานอนค้างทั้งนั้น แต่สุดท้ายก็ต้องยอม เพราะคุณเหนื่อยเกินกว่าจะเถียง ตอนที่เราเหนื่อยล้า ทั้งกายและใจ เราจะยอมทำอะไรที่ไม่อยากทำได้ง่ายกว่าปกติ อยากมีเพื่อนใหม่ ลองเลียนแบบท่าทางและพฤติกรรมของคนที่คุณอยากเป็นเพื่อนด้วย แบบเนียนๆนะ คนเรามักจะชอบคนที่เหมือนตัวเอง นี่คือ Chameleon Effect เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนกิ้งก่า อยากให้ใครเห็นด้วยกับคุณ ลองพยักหน้าขณะที่คุณกำลังพูด มันจะทำให้เขาคล้อยตามได้ง่ายขึ้น เหมือนเวลาดูคนอื่นเล่าเรื่องสนุกๆ เราก็จะพยักหน้าตามโดยไม่รู้ตัว พลังจิตวิทยามีอำนาจ จงใช้อย่างมีสติ นี่คือวลีเด็ดที่เราอยากให้ทุกคนจำไว้ ลองเอาไปใช้ดู แต่ก็ระวังคนอื่นใช้กับคุณด้วย แล้วคุณล่ะ เคยเจอใครใช้กลเม็ดเหล่านี้กับคุณบ้างไหม หรือเคยใช้เองบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย